สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านนิยายฟังเพลิน พื้นที่สำหรับคนรักนิยายเสียง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ้านนิยายฟังเพลิน ฟังแล้วเพลินแน่นอน นิยายเรื่องแฟนกำมะลอของคุณชายตัวป่วน ประพันธ์โดย มักกะโรนีป่วนรัก
ตอนที่ 10 สายตาอิจฉา ห้องประชุมของบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เคนกำลังนำเสนอโครงการใหม่ให้กับผู้บริหารและหุ้นส่วนบริษัท ขณะที่เสี่ยชัยวัฒน์นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของโต๊ะประชุม สีหน้าของเขาดูไม่พอใจ แต่ยังเก็บอาการไว้ โครงการนี้จะช่วยเพิ่มรายได้ให้บริษัทในระยะยาว และยังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา ผมมั่นใจว่าเราจะประสบความสำเร็จ เคนอธิบายแผนงานที่เขาคิด เสียงปรบมือดังขึ้นจากผู้เข้าร่วมประชุม หลายคนแสดงความเห็นชอบกับแผนงานของเคน ยกเว้นเสี่ยชัยวัฒน์ที่นั่งนิ่ง มองเคนด้วยสายตาเย็นชา ยอดเยี่ยมมากครับคุณเคน ไอเดียนี้ไม่เพียงเพิ่มกำไร แต่ยังทำให้เราโดดเด่นในตลาดโลกอีกด้วย ผู้บริหารคนหนึ่งเอ่ยชม ไอเดียดีจริง แต่เคนแน่ใจเหรอว่าจะจัดการทุกอย่างได้เอง หรือคิดจะพึ่งพนักงานอย่างใบบัวอีก เสี่ยชัยวัฒน์หัวเราะเบาๆ แต่เสียงเต็มไปด้วยความเหน็บแนม บรรยากาศในห้องเงียบไปครู่หนึ่ง ทุกคนหันไปมองเสี่ยชัยวัฒน์ด้วยความสงสัย เคนจ้องเสี่ยชัยวัฒน์ด้วยสายตานิ่ง ก่อนจะพูดอย่างใจเย็น ผมมั่นใจในทีมงานของผมครับ โดยเฉพาะใบบัว เธอพิสูจน์แล้วว่าเธอทำได้ ก็ดี ถ้าเธอทำพลาดเมื่อไหร่ อย่าลืมว่ามันจะกระทบทั้งบริษัท เสี่ยชัยวัฒน์ยิ้มเยาะ เคนไม่ตอบกลับ แต่สายตาที่เขามองเสี่ยชัยวัฒน์เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ณ บริษัทของเสี่ยชัยวัฒน์ เสี่ยชัยวัฒน์นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ข้างหน้าเขามีเอกสารหลายชุดที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับโครงการของเคน เขากำลังวางแผนบางอย่าง เคนมันเก่งเกินไป ถ้าปล่อยไว้ มันต้องเป็นหนามทิ่มแทงเราแน่ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เสี่ยชัยวัฒน์พึมพำกับตัวเอง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาใครบางคน เตรียมเอกสารพวกนั้นไว้ให้พร้อม ฉันจะทำให้โครงการนี้ล้มเหลว แล้วไอ้เคนต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ครับเสี่ย ปลายสายตอบกลับ เสี่ยชัยวัฒน์ยิ้มเย็น เขามั่นใจว่าแผนการของเขาจะทำให้เคนพลาด และบริษัทของมันต้องล้มละลาย แล้วเขาก็จะหมดคู่แข่งทันที
ห้องทำงานของเคน ใบบัวนั่งอยู่ที่โซฟารับรอง ขณะที่เคนเดินเข้ามา สีหน้าของเขาดูครุ่นคิด ใบบัว ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ มีอะไรเหรอคะ ฉันรู้ว่าลุงชัยวัฒน์กำลังพยายามทำลายโครงการนี้ และเขาอาจใช้เธอเป็นเครื่องมือ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นด้วยคะ ฉันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเลย เพราะเธอสำคัญกับฉัน และเขารู้ว่าการโจมตีเธอจะกระทบถึงฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันจะระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ แต่คุณเคนก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เคนพยักหน้า มองใบบัวด้วยสายตาห่วงใย บริษัทเสี่ยชัยวัฒน์ เสี่ยชัยวัฒน์นัดประชุมลับกับผู้บริหารบางคนที่เขาไว้ใจ เขาเสนอข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับโครงการของเคน ผมได้รับข้อมูลว่ามีความไม่โปร่งใสในโครงการนี้ และมันอาจนำไปสู่ความเสียหายทางการเงินของบริษัท คุณมีหลักฐานหรือเปล่าครับ ผู้บริหารคนหนึ่งเอ่ยถาม แน่นอน ผมมีเอกสารที่ยืนยันเรื่องนี้ และผมคิดว่าเราควรระงับโครงการนี้ก่อนที่จะสายเกินไป ระเบียงบ้านเคนในยามค่ำคืน เคนยืนมองออกไปยังสวน ขณะที่ใบบัวเดินเข้ามาหา เธอถือถ้วยชามาให้เขา คุณเคนยังไม่เข้านอนอีกเหรอคะ ฉันมีเรื่องต้องคิด ฉันรู้ว่าลุงชัยวัฒน์จะไม่หยุดแค่นี้ คุณเคนไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันจะช่วยคุณทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ฉันรู้ว่าฉันอาจขอมากเกินไป แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอสำคัญกับฉันแค่ไหน ใบบัวยิ้มรับ ทั้งสองยืนอยู่ในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านเบาๆ ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไป ท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังปะทุ